บรรยากาศฝนตก ฝนปรอยๆนี่จะแม่นมันได้บรรยากาศค่ะ มื้อนี้พื้นที่นาของยายมอนฝนตกค่ะ บ่แม่นจะตกทั่วอำเภอบ่ ดีใจนำชาวไร่ชาวนา ดีใจแทนต้นข้าวเด้อค่ะ ดอกไม้ดอกไหลช่วงนี้ก็บานสะพรั่งเนาะค่ะ ดอกดาวกระจาย ถูกน้ำฝนก็ให้ดอกเต็มต้นค่ะ ลมอ่อนๆ ปรอยฝนนะคะ บ้านยายมอนเอิ้นฝนปรอยๆ ฝนรินนะคะ แต่ว่าตกแต่มื้อคืนแล้ว ตกโดนอยู่ แต่บ่แรงค่ะ ได้บรรยากาศนอนวันแท้น้อผู้ลางคน แต่ว่ายายมอนต้องไปทำงานค่ะ เบิ่งค่ะ ทุ่งนาสีเขียวกับละอองฝน จะแม่นมันงามซะ ดีใจแทนต้นข้าวเด้ แทนปูปลานาน้ำอุดมสมบูรณ์ ฝนตกจั่งซี้บ่แม่นสิไปหาใส่เบ็ดไต่กบไต่เขียด ได้ปูได้ปลามากินอยู่บ่น้อค่ะ ต้นหมากน้ำของยายมอนก็กำลังทาวเครือ อันนี้เป็นต้นรุ่นที่สามเนาะค่ะ ต้นนี้บ่ทันให้ดอก ให้ผล มันก็เป็นดอกค่ะ งามบ่ค่ะ สดชื่นเด้ ยืนตากละอองฝนมาถ่ายรูปงามๆ มาปันพี่ปันน้องค่ะ สวยบ่ค่ะ ข้าวกำลังงาม ช่วงนี้เป็นประเพณีบุญข้าวประดับดินนะคะ บุญเดือนเก้า ก็หาข้าวหาน้ำให้บรรพบุรุษนะคะ ควายบักงานไหมเนาะค่ะ ควายเพศผู้ แม่ก็นอนอาบน้ำฝนค่ะ บรรยากาศสดชื่นค่ะมื้อนี้ ฝนตกเบิดมื้อ อืม เพิ่นอยากเล่นนำยายมอน งานไหมค่ะ ตาฮักบ่ค่ะ ยายมอนก็เป็นชาวลูกชาวนาคนหนึ่งเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือกันกับพ่อแม่พาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งท้องฟ้า ฟ้าครึ้มๆ อากาศดีคักค่ะ สำหรับประเทศไทยเมืองร้อนเนาะค่ะ ถ้าฝนตกก็จะเป็นอากาศดีค่ะ บ่คือทางเมืองต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ฤดูกาลปลูกพืช ปลูกข้าวปลูกน้ำของชาวไร่ชาวนาค่ะ งานไหมฮู้เด้อค่ะ ฮู้ฮู้ นี่ล่ะ ดีใจบ่ค่ะพี่น้อง ฝนตก ดอกไม้ก็งามงามเลยค่ะนี่ ดอกดาวกระจาย บรรยากาศมาฝากค่ะ ขอบคุณค่ะ